เกิดเป็นหญิง อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ อรวรรณ ถนนสายนั้นก็เหมือนถนนชนบทเล็กๆทั้งหลายที่สงบเงียบในตอนกลางคืนเพียง2 ทุ่มล่วงไปแล้วคนเริ่มหมดไปฝุ่นก็พลอยหมดไปด้วย แม้ว่าร้านเหล้าจะยังเปิดพวกขี้เมาจะเมากันอย่างไม่แยแสโลกภายนอกแต่ทุกอย่างก็ค่อยสงบลงไปและแนบนิ่งกับความมืดของรัตติกาล ชีวิตทุกชีวิตตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมเสียงร้องของนกกาบางคนมาคอยรถไฟบางคนมารอรถประจำทางที่จะส่งไปยังอำเภอใกล้เคียงหรือตัวจังหวัดเลยทีเดียว รถบรรทุกทยอยกันเข้ามาจอดตามร้านรวงบางคันก็บรรทุกสรรพสินค้าจำพวกผักหญ้ามารอรถไฟตลาดติดจอแจเอ็ดอึงชีวิตทุกชีวิตเริ่มสับสนฝุ่นตลบขึ้นท้องฟ้าความร้อนเริ่มระบายลงมาจากเบื้องบนร้อนและร้อนขึ้นเป็นลำดับ แร้งหรือไม่ก็ฝูงเหยี่ยวยังคงบินว่อนเป็นวงกลมอยู่ในที่อันสูงลิบ พื้นฟ้าบางคราวสีคล้ำบางคราวสีแดงและโปร่งเป็นฟ้าอ่อนถึงอย่างไรสิ่งเหล่านี้ก็หมุนเวียนผันแปรไปตามฤดูแล้วฤดูเล่าฝนหนาวและร้อนผลัดเปลี่ยนไป ชีวิตภายใต้สิ่งเหล่านี้ยุ่งยากกว่าความผันผวนของท้องฟ้าหรือฝุ่นละอองที่ปลิวกระจัดกระจายยุ่งยากลำเค็ญและผาสุกกว่าความผันแปรของมวลธรรมชาติทั้งปวง หมอแย้มยังคงเป็นหมอแย้มบางคราวก็ไม่มีใครอยากมองหน้าแกแต่บางคราวหลายคนก็ต้องกราบแกคนเหล่านั้นได้แก่จำพวกที่ต้องพึ่งพาอาศัยเงินทองยูกยาและวิทยาการแพทย์แผนโบราณซึ่งก็ไม่มีใครรู้อีกเหมือนกันว่าแกไปเล่าเรียนมาจากไหนแกมาอยู่ที่ตำบลน้อยๆนี้แต่เมื่อไหร่ขณะนี้ความรู้สึกของคนในย่านนั้นต่างข้ามความจริงไปเสียข้อหนึ่งคือถือว่าแกเป็นคนพื้นนั้นไปเสียแล้วโรคเด็กโรคผู้หญิงมักเป็นกันเสมอไม่ว่าชนิดไหนเป็นโรคที่แกถนัด ร้านขายยาของหมอแย้มไม่เป็นแต่เพียงห้องแพทย์อย่างเดียวแต่เป็นห้องให้กู้ยืมรับจำนองจำนำสารพัดอย่างบางคราวพวกทนายความก็มาชุมนุมอยู่ห้องแกเพราะเมื่อเวลาเย็นโดยมากเป็นเวลาที่หมอแย้มไม่ทำงานไม่รับรักษาบางคราวก็ไม่ยอมขายยาเสียด้วยซ้ำไปเพราะเวลานั้นเป็นเวลาบรมสุขของแกมากลุกหรือไม่ก็กินเหล้าเมายากับพวกทนายความซึ่งไม่มีสักรายเดียวที่จะเป็นทนายความชนิดว่าความได้ทั่วราชอาณาจักรมีทนายความเพียงคนเดียวที่ว่าความได้อย่างที่เรียกกันว่าทนายความชั้นสองนอกนั้นคือหัวทนายยิ่งหนักเหล้าเข้าไปโวหารและสติปัญญายิ่งแกร่งกล้าวยิ่งขึ้นพวกนี้มีหลายคนที่ยกมือท่วมหัวให้กับหมอแย้มเพราะแกเป็นเจ้ามือเหล้าที่ดื่มกินกันเป็นเหล้ายาชนิดที่แกผสมตัวยาด้วยมือแกเองรายไหนเป็นรายนั้นลงได้กินร่วมกับแก 2-3 ครั้งเป็นติดและต้องเมียงมองมาหาแกด้วยความกระหาย พวกเหล่านั้นอีกเหมือนกันที่มักมากระซิบว่าเด็กคนนั้นมันเป็นสาวแล้วมีเด็กใหม่ท่าทางเริงร่าจากที่อื่นแต่มันสวยหยาดเยิ้มนักนานเข้าหรือนานมาแล้วย่อมเป็นที่รู้กันว่าหมอแย้มไม่มีเมียเป็นหลักเป็นฐานก็จริงแต่เมียของแกเกือบนับไม่ถ้วน ปีแล้วปีเล่าเมียแล้วเมียเล่าที่ผ่านไปมักทำให้แกหัวเราะจนตัวโยนแล้วกล่าวด้วยความคะนองว่า เมียข้านับไม่ถ้วนเมียข้าจำชื่อมันไม่ได้และเมียข้าอีกเหมือนกันที่ข้านึกไม่ออกเสียแล้วว่าใครกันบ้างนี่ละความสุขของข้าละ สมัยเมื่อข้ายังหากินตุลัดตุเลด้วยอาชีพหมอนวดรายไหนก็รายนั้นคุณนายคุณหญิงหลงว่ากูนวดพับพับเขาให้แล้วก็เป็นตาปลือหายใจฟืดฟาดรายไหนรายนั้นเป็นเสร็จไม่เช่นนั้นเขาจะเรียกข้าว่าแย้มเทวดาเหรอ <laughs> เช้าวันนั้นเป็นวันที่แจ่มใสอย่างสารพัดอย่างไปหมดเพราะมันเป็นวันต้นฤดูหนาวแสงแดดค่อยๆเริ่มกระจายความอบอุ่นไปทั่วฝนอันน่าเบื่อหน่ายสิ้นสุดลงแล้วคลื่นสั่งฝั่งพายุสั่งฤดูได้ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาหมอแย้มออกมานั่งกินกาแฟที่ร้านหน้าสถานีแล้วเดินกลับไปที่ร้านแกอย่างกระฉับกระเฉง การที่คนอายุตั้ง55ยังหมอแย้มยังกระฉับกระเฉงว่องไวหูตาแจ่มใสมีความร่าเริงอยู่เป็นนิจนิรันดรนั้นคนวัยเดียวกันย่อมอิจฉาอย่างที่ตาคลามมักร้องว่า หมอมันแข็งแรงเพราะเงินเว้ยเงินดีใจมันสบายแล้วก็ตัวนางเนื้ออ่อนๆผสมเข้าอีกมันก็ไปกันใหญ่พวกเรามันจนเวลานอนต้องขอยืมตีนเมียก่ายหน้าผาก เช้าวันนั้นไม่มีใครสนใจความอารีจิตของหมอแย้มที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงใครต่อใครที่ร้านกาแฟเพราะทุกคนพูดถึงเรื่องงานวันเกิดของนายสถานีซึ่งอันที่จริงถ้าไม่มีอะไรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะปีที่แล้วก็ไม่มีใครสนใจนอกจากพวกพ่อค้าที่ต้องการความสะดวกและความสะดวกอันเป็นประโยชน์นั้นเกิดแก่เขาทั้งหลายที่มาจากในสถานี แต่งานวันเกิดในสถานีคราวนี้ครบ3รอบเต็มมีการละเล่นหลายอย่างลิเกมาจากประจวบรำวงนี่สิมาจากไหนไม่มีใครฟังถนัดแต่เป็นที่รู้กันว่าพวกผู้หญิงนักรำวงนั้นแต่ละคนสวยจับใจหลายคนได้เอาไปเล่าให้หมอแย้มฟังมันจึงเป็นเช้าที่หมอแย้มมีความแจ่มใสมาก บ่ายวันนั้นหมอแย้มแทบน้ำลายหกเมื่อหญิงสาวปากแดงแก้มแดงคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน ผู้หญิงสมัยนี้มันสวยอะไรอย่างนั้นเพียงแต่เจ้าหล่อนมองหายายี่ห้อต่างๆที่เป็นยาทันสมัยหมอแย้มรับมาจากเอเจนต์ต่างๆหมอก็คอแห้งพร้อมกับคิดว่าหากได้อย่างนี้มาไว้ที่ร้านจะประกาศให้โลกรู้เสียเลยว่านี่แหละเมียหมอแย้มละ บุญอะไรแต่ปางหลังแม้ถึงได้งามดังหยาดฟ้ามาดินดังชะนี แม่สาวคนที่หมอแย้มไม่เคยเห็นมาก่อนเดินเข้ามาหาเขาเพียงสายตาหมอก็รู้สึกเหมือนหัวใจถูกเฉือนยับไปแล้ว หมอคะยาอะไรคะที่แก้ย่อแก้เสียวตามท้องน้อยนะคะ โอ้ยไอ้ยาอย่างนั้นแม่อย่าได้ไปเชื่อยาฝรั่งทันสมัยเลยคิดดูแต่ครั้งปู่ย่าตายายเราทำไมท่านแข็งแรงมันยาไทยทั้งนั้นแหละจะทูลหัว หญิงสาวยิ้มละไม เหรอคะงั้นยาไทยอะไรล่ะคะ ยาไทยน่ะละแม่เป็นยาละเอียดจะเจียดส่งๆไปมันไม่ได้มันต้องรู้เสียก่อนสมมติฐานมันเป็นอย่างไรเธอเป็นอะไรไม่ทราบบอกหมอนิดหน่อยหมอเดาะเธอเข้าให้ หนูล่ะคะก็หนูเป็นดารารำวงไงล่ะคะคณะหงทองโอ้โอ้ฉันเคยได้ยินชื่อแล้วเขาลือกันนักหนาว่าเก่งนักวิเศษนักมาช่วยงานในสถานีละจ๊ะค่ะค่ะไม่ได้มาช่วยหรอกค่ะเขาหามาค่ะทีนี้ไอ้งานของหนูก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละมันเต้นมันรำตลอดเวลาทีนี้มันก็เลยเป็นอย่างที่ว่านี่แหละค่ะ โอ้ หมอยานคางตาเป็นประกาย มันต้องหลายอย่างผสมกันนะแม่นะเป็นต้นว่านวดเสียเพื่อให้เส้นสายมันคลายลงแล้วก็มียากินอีกเป็นสาวเป็นแซ่ขอโทษเธอย่ายังไม่ได้สมรสไม่ใช่เหรอจ๊ะเธอโอ้ยังหรอกค่ะอาชีพอย่างนี้ต้องเลี้ยงใครต่อใครอีกหลายคนขืนสมรสก็แย่สิคะหมอคะ ผู้เข้ามาใหม่เป็นผู้ขัดขวางเวลาอันแสนสุขของหมอแย้มเสียสิ้น อีลิวกลับมาแล้วมันมาอีกแล้วมันไปบ้านสวนขนุนนั่นแหละหมอ ในดวงตาหมอแย้มวาวามเหมือนหนอนกระสือความรู้สึกยังรุนแรงพุ่งขึ้นแล้ววูบจางลงซ่อนความลึกลับของความรู้สึกไว้ภายใต้ความยิบหยีหญิงสาวละไปแล้วเดินดูยามากมายหลายชนิดตามตู้ขณะเดียวกันหมอก็สาวเท้าเข้าหาคนที่นำข่าวมาบอก มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อครู่นี้เองมันมาคนเดียวเหรอคนเดียวมันบอกว่าลูกตายหมดมันมาที่นี่ไม่ผิดกับมันจะมาลากศพหมอละให้รู้ไว้เถอะมันบอกมันจะไม่ยอมจากบ้านของมันไปอีก ไอสัตว์นี่มันเกิดอะไรขึ้นมานั่นแหละฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นมาหมอไปดูทีสิจะได้รู้เรื่องราวไป คำนี้จะไปหมอบอกแล้วย้อนกลับมาต้อนรับลูกค้าหน้าใหม่ของแกต่อไป ดาราสาวชาวลำวงได้เล่าอาการของโรคอีกมากมายก่ายกองหล่อนสนทนากับหมอแย้มเป็นเวลานานร่วมชั่วโมงแล้วก็ออกจากร้านไป บ้านหลังนั้นอยู่ในเนื้อที่เกือบ2 ไร่แต่ก่อนนี้เป็นสวนมะม่วงขนุนซึ่งมีดอกมีผลพอเลี้ยงเจ้าของได้เมื่อหลายปีมาแล้วหรือเมื่อ5 ปีเศษมาแล้วเนื้อที่นั้นเกือบจะไม่มีความหมายอะไรนอกจากเป็นสวนธรรมดาทั้งที่ติดอยู่กับถนนซึ่งเมื่อหน้าฝนก็เหมือนทะเลโคลนหน้าแล้งก็กลายเป็นแผ่นดินฝุ่นลมพัดมาคราวหนึ่งฝุ่นก็ถูกลมหอบลอยขึ้นเป็นก้อนๆหนทางถูกกลุยเหมือนจะทำถนนปีแล้วปีเล่าแต่มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเรื่อยมา มีคนคาดคะเนว่าถนนหลังสถานีจะมีคนคับคั่งขึ้นในสถานีอ้วนท้วนทั้งร่างกายอาหารการกินและเงินทองมากขึ้นห้องแถวก็สร้างขึ้นทีละ 3-4 ห้องจนบัดนี้มันขนาบถนนทั้งสองฝั่งแน่นขนาดไปหมดที่ดินผืนนี้ซึ่งมีความกว้างขนานแนวถนนไปไกลโขเกิดจะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาธรรมดาก็ย่อมจะเป็นไปตามเรื่องตามราวของมันที่ดินจะไม่มีราคาก็เพราะเหมือนป่าและเป็นที่น่ากลัวเพราะสิงสาราสัตว์ร้ายแน่นขนาดไปที่ไหนมีการซื้อที่นั่นก็ย่อมมีการขายที่ย่อมไหนเป็นชุมนุมชนที่ดินก็มีราคาค่างวด ครอบครัวมีแม่คนหนึ่งลูกอีก3คนเป็นผู้ชายเสีย2ผู้หญิง1คนต่อมาหัวหน้าครอบครัวตายสมบัติก็ตกทอดเป็นของ3พี่น้อง พี่ชายใหญ่ตายเพราะถูกนักเลงมาลูบหน้าแล้วฮึดสู้จึงไม่มีโอกาสรู้ว่าคู่ต่อสู้ของตนเองก็ดับจิตไปเหมือนกันน้องชายรองได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงเหลือ2คนพี่น้องครองแผ่นดินผืนนี้พี่ชายที่ยังเหลืออยู่ประพฤติตัวเป็นนักเลงคบหาพาใจกับพวกเหล่าร้ายจนกระทั่งมีข่าวว่าจะร่ำรวยโดยทางปล้นบางคราวอยู่บ้านบางคราวก็หายไปทิ้งน้องสาวสุดท้องซึ่งเป็นสาวแล้วให้ครองบ้านอยู่คนเดียว หมอแย้มเป็นคนกำความลับสำคัญของครอบครัวนี้ไว้ตอนหนึ่งคือเมื่อลุงผู้พี่เดินทางกลับบ้านพร้อมด้วยบาดแผลฉกรรจ์หมอแย้มเป็นคนรักษาบาดแผลนั้นเพราะเป็นคนสนิทสนมตั้งแต่แม่ครอบครัวนี้มาเป็นลำดับเป็นที่ลือกันว่าลุงกลายเป็นเสือลุงเที่ยวปล้นขนฆ่าคนมานักต่อนนักถึงกับมีค่าตัวเป็นเงินหลายพันบาทแล้ววันหนึ่งเจ้าพนักงานตำรวจและคณะกรรมการอำเภอเข้าล้อมบ้านจับตัวเสือลุงได้ทั้งที่มีข่าวแทรกแซงว่าลุงหลบหนีลงไปอยู่ใต้ จู่ๆต่อมาชาวบ้านก็ทราบข่าวว่าผู้น้องริ้วมีบุตรคนหนึ่งไม่มีใครรู้ว่าสามีของริ้วเป็นใครนอกจากหมอแย้มคนเดียวเท่านั้นแล้วริ้วก็หายหน้าไปพักหนึ่งหายไปเกือบปีก็กลับมาอยู่ที่นี่ใหม่พอมีลูกอีกคนหนึ่งก็หายไปอีกครั้งหลังนี้มีข่าวซึ่งเป็นข่าวจากปากหมอแย้มเองว่าริ้วขายที่ดินผืนนี้ให้แกโดยทนความอับอายขายหน้าไม่ได้การที่แกซื้อไว้ก็เป็นเพราะหมอกับแม่ของริ้วเคยชอบพอกันมาก่อน หมอแย้มอีกเหมือนกันที่เล่าว่าริ้วได้กับพวกนักเลงสหายของพี่ชายคนหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปมีความสุขอยู่ที่อื่นแล้ว บ้านหลังนั้นไม่เก่าสับปะรังเคเลยหมอแย้มตกแต่งดูแลให้สะอาดอยู่เสมอเพิ่งประกาศขายเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วมาแต่มันก็เป็นราคาที่ใครจดไม่ติดเพราะแกบอกเสียแพงลิบลิ่วที่แกตั้งราคาไว้เช่นนั้นสำหรับฐานะอย่างหมอก็ย่อมไม่เห็นเป็นของแปลกอะไรเพราะเงินทองของหมอมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนใครซื้อก็ช่างไม่ซื้อก็ช่าง แต่วันหนึ่งแกบอกพรรคพวกให้ฟังวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนซื้อจนได้และนี่ก็จะเป็นตลาดที่นี่ก็จะเป็นอำเภอขึ้นมาวันหนึ่งถ้าไม่มีใครซื้อวันนี้วันหน้าราคาที่ดินก็จะแพงขึ้นไปอีก เรือนหลังนี้อีกเหมือนกันบัดนี้มีแสงไฟลอดออกมาจากหน้าต่างตาหมอมองแสงไฟนั้นด้วยความสะเทือนใจและเจ็บใจ เมื่อแกก้าวขึ้นไปก็มองเห็นหญิงคนหนึ่งนั่งหลังคุ้มอยู่กลางเรือนอาศัยแสงสว่างของตะเกียงหญิงสาวผู้นั้นสมัยหนึ่งเป็นคนสวยยังจับใจแต่สมัยนั้นก็เพิ่งจะเป็นเวลาเพียง2 ปีหรือกว่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นเอง หล่อนนั่งเสี้ยมปลายไม้ลวกให้แหลมเป็นปากฉลามไว้กองใหญ่ไม้เหล่านั้นกองไว้ข้างตัวกิริยาท่าทางที่สับไม้เสี้ยมปลายฉลับทางเดียวนั้นเชื่องช้าอิดโรย ในที่สุดแกก็กลับมาอีกหมอพูดเหี้ยมเกรียมหล่อนเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาไม่ยินดียินร้าย ทำอย่างไรได้บ้านฉันฉันก็ต้องกลับมาจะให้ทอดทิ้งมันไว้อย่างไร ลูกของเองไปไหนมันไปไหนกันหมด ลูกฉัน <laughs> หล่อนหัวเราะเหนื่อยๆลูกฉันด้วยลูกตัวด้วยไม่ใช่เหรอเอ็งไม่ต้องพูดเอ็งรู้หรือเปล่าที่ดินผืนนี้ข้ากำลังจะขายจะไปขายได้ยังไงมันอยู่ที่ฉันต่างหากแต่เอ็ง แกพยายามสะกดกั้นโทสะ เอ็งมอบฉันท้ายข้าจัดการจะเป็นอย่างนั้นมันก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ฉันจะกลับมาจัดการของฉันเองไม่ต้องมอบฉันทะให้ใครทำอะไรอีกต่อไปแล้วนี่อีเลี้ยว เสียงหมอสั่นสะท้านอย่างระงับโทสะไม่ได้ ข้าจะบอกให้เอ็งรู้เสียหน่อยหนึ่งเปล่าหมอไม่ต้องบอกก็ได้ฉันบอกเองก็ได้ว่าไอ้ใบมอบหาเหวอะไรที่หมอให้ฉันเซ็นไว้เมื่อตอนที่มันคลุมเครือเหมือนเมาเหมือนเป็นไข้น่ะไม่ได้มีข้อความอะไรหมอให้ฉันเซ็นแล้วหมอก็ไปเขียนข้อความเอาทีหลังหมอจำได้ไหม ข้าจำได้ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังนึกออกเหมือนกันว่าหมอคิดจะทำอะไรฉันเซ็นลงไปก็จริงแต่ข้าวของสารพัดอย่างเหล่านี้มันไม่ได้เป็นของฉันคนเดียวมันเป็นของพี่ลุงเขาด้วยมันเป็นของพี่ลุงฉันไม่มีชื่อเลยเมื่อพี่ลุงเข้าคุกเพราะถูกหักหลังฉันรู้ว่ามนุษย์เรามันหาความจริงอะไรกันไม่ได้แล้วฉันได้เซ็นโอนส่วนของฉันให้พี่ลุงหมดเพราะฉะนั้นหากมันจะมีอะไรเกิดขึ้นฉันก็จะบอกทนายได้ว่าหมอมาบังคับให้ฉันเซ็นฉันเป็นคนโง่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยฉันก็เซ็นไปแต่แล้วข้อความอื่นๆหมอไปเขียนเอาเองต่างหากเท็จจริงยังไงเอาไว้พูดกันที่ศาล แต่เอ็งเอาเงินไปจากข้าหมอไม่ได้ให้ฉันลูกของฉันเป็นลูกของหมอหมอวางยาแล้วล่วงเกินฉันหมอทำอย่างนี้มาตั้งหลายหนฉันเองก็เขลาไม่เข้าใจ หมอแย้มหน้าซีดเหมือนหมดเลือดสมองอันเฉียบแหลมของแกเต็มไปด้วยความครุ่นคิดความจริงที่ดินเพียงเท่านี้แม้ว่าแกจะไม่ได้ก็ไม่ทำให้แกเดือดร้อนอะไรแต่ว่าถ้อยคำวาจาของริ้วที่พูดออกมาทำให้แกสะเทือนมาก ฉันเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนริ้วคนก่อนเสร็จแล้วความรักความเมตตาไม่มีอีกแล้วนอกจากความแค้นตัวเดียวเท่านั้นมาคราวนี้อยากประจานหมออยากจะประจานว่าริ้วแก้วน้ำเย็นเข้ารูป ถึงยังไงข้าก็ยังมีบุญคุณกับเองเปล่าหรอกเปล่าเลยทีเดียวไม่มีอะไรเลยเองต้องคิดมั่งไอ้หนังสือที่เองเซ็นให้ข้ามันยังมีความหมายเสมอสมบัติเป็นของไอ้ลุงก็จริงแต่ไอ้ลุงมันตายมาตอนแหกคุกคราวนั้นพี่ลุงไม่ตายยังอยู่เขากำลังจะมาเอาชีวิตหมอคนที่ตายเป็นคนที่พวกพ้องของมันเองสับเสียศพแรกและเสื้อที่ใส่ก็เป็นเสื้อของพี่ลุงพี่ลุงมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็เพื่อจะจัดการกับหมอให้สมกับที่หมอหักหลังเขา หมอมองเห็นความใจดำอำมหิตลอยอยู่เบื้องหน้าแกยกมือขึ้นลูบคอหอยยังไม่รู้สึกตัวแต่แกยังมีความฉลาดยังมองเห็นช่องเล็กทางน้อยอยู่ตลอดเวลาแกถือว่าตอนนี้แกเป็นต่ออีกแล้วแกจะบอกตำรวจว่าลุงยังไม่ตายตำรวจก็จะลงมือกวดขันติดตามเสือลุงต่อไป อะไรก็ช่างสิ่งใดที่เป็นของเองสิ่งนั้นเองต้องการข้าไม่ว่าแต่ข้าขออย่างเดียวเวลานี้เองอย่ามาทำอะไรให้อื้อฉาวฉันต้องการเงินหล่อนพูดเสียงอ่อยนั่นปะไร ข้าไม่ได้ทายอะไรผิดไปได้เลยเป็นไรไปข้าจะให้เงินให้สัก500 บาทพอเองได้เงินพรุ่งนี้เองก็เปิดกลับไปจังหวัดก่อนได้ไหมข้าคิดเหมือนกันคนอย่างข้าบางทีเห็นผิดเป็นชอบไปได้แต่ก็คนเราอีกเหมือนกันริ้วเอ้ยจะนึกอย่างนี้ได้ว่าตัวเองทำผิดอะไรถูกอะไรผิดเรื่องมันเกิดความรู้สึกผิดชอบขึ้นมาก็ช้าไปข้าขอสัญญาเอ็งกลับไปบ้านในผ่อนก่อนไปอยู่กับเขาเงิน500 บาทข้าจะให้เองวันนี้เดี๋ยวนี้เราเองนับวันไปทีเดียว 2,000 บาทจะไปถึงมือเองภายใน7 วันนี้หากไม่ถึงมือเองเองจะจัดการกับข้าอย่างไรเอาทีเดียวงามไหมแล้วทีนี้พี่ลุงเขาต้องการเงินเสียงนั้นพูดอ้อยอีกครั้งเขาได้เมียฮ่าลงว่าคนเรามันได้เมียมันก็ต้องร้อนเงินเท่านั้นแล้วเวลานี้ไอ้ลุงมาที่นี่หรือเปล่ามาชิบหายแล้วยังไงแต่เขาไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกเขาอยู่คลองวาน ไม่เป็นไรประเดี๋ยวข้าคิดดูก่อนงั้นเอาอย่างนี้ข้าจะให้เงินเองเสียคืนนี้เลยทีเดียวเดี๋ยวเองไปเอาเงินที่ร้านข้าเอาไปให้มันสัก 3,000 บาทก่อนเองเอาไปให้แต่เช้าให้มันเตลิดไปไหนก่อนกับเมียของมันเลิกกันทีเลิกพยาบาทกันทีถ้าเขาสบายเขาก็ไม่พยาบาทหรอกข้าพอจะเข้าใจมันก็ไม่ได้ดุร้ายใจฉกรรจ์อะไรนักหนา 3,000 บาทเอาไปก่อนทีนี้ข้าจะจัดการขอซื้อที่ดินอันนี้ไว้เองราคาก็ 2-3 พันบาทแต่คราวนี้ข้าให้ 16,000 เองเอาเงินไปให้พี่เองแล้วเองจะไปไหนหรือจะอยู่บ้านในผ่อนต่อไปข้าไม่ว่าแต่เองต้องออกจากที่นี่คืนนี้ได้หากไม่มีรถฉันจะไปขออาศัยเขานอนแต่เรื่องของข้าเองปริปากไม่ได้เลยเป็นอันขาดนะฉันต้องการเงินฉันไม่สบายมากเองไปเอายาที่ร้านก่อนแล้วกันอย่าเลยไม่เอาแล้วยาของแกฉันกินเข้าไปแล้วก็เสียคนทุกที <laughs> หมอหัวเราะเขาจ่ายเงินก้อนนั้นให้หล่อนในขณะที่หูของเขาได้ยินเพลงรำวงลอยก้องมาจากสถานีเขามองเห็นความผาสุกแจ่มใสเหมือนท้องฟ้าในฤดูแล้งเขายอมเสียเงินเสียทองถ้ามันหมายความถึงว่าเขาจะได้ผู้หญิงสาวสวยมากกกอดและผู้หญิงสวยคนนั้นอย่างน้อยก็ต้องเท่าเทียมดารารำวง ได้มีการนัดหมายกันไว้ว่าหล่อนจะมาเอายาจากเขาในคืนวันนี้ภายหลังที่เลิกรำวงแล้ว แล้วเขาจะชวนหล่อนมาที่บ้านเพื่อจะนวดหรือปิดเส้นร้ายสารพัดอย่างที่สุดแท้แต่เขาจะบอกหล่อนให้หล่อนตายใจแม้ว่าหล่อนจะเป็นคนสวยแต่ก็ไม่มีรอยฉลาดอะไรนอกจากนั้นเขาก็จะดำเนินแผนการต่อไปคือภายหลังที่ริวได้รับเงินจากเขาเขาก็เพ่นไปหานายสิบตำรวจเอกคนหนึ่งแล้วรายงานให้ทราบอย่างละเอียด มันอาจไปคืนนี้ฉันให้เงินมันไปแล้วมันต้องเอาเงินนี้ไปให้ไอ้ลุงมู่ตามอีริ้วให้ดีก็แล้วกันได้ตัวไอ้ลุงคราวนี้มู่เป็นจ่าไปเลยทีเดียวหากไม่ไปวันนี้เช้าวันรุ่งมันก็ต้องไป นายสิบตำรวจพร้อมลูกน้องของเขาจึงสะกดรอยตามริ้วราวกับเงาตามตัวหล่อนมานั่งกินกาแฟแล้วไปขออาศัยร้านขายผ้านอนคนพวกนั้นก็คุมหน้าร้านหลังร้านราวกับว่าหล่อนเป็นตัวคนร้ายเสียเองแล้วหมอก็แต่งตัวเสียเลี่ยมแล้วเลี่ยงไปรำวงแต่ไปไม่ถึงกลับเห็นแม่ดารานั่งอยู่ร้านกาแฟกับพวกหนุ่มล้อมตัวหมอเมียงมองเข้าไปแม่ดาราคนสวยยิ้มกับหมอหวานปานจะหยดแล้วก็บุยหน้าให้หมอเข้าใจว่าจะทำอย่างไรสักครู่ใหญ่แม่ดาราก็ย่องมาหาหมอหลังร้าน หมอคะฉันวันนี้แย่แล้วไม่ได้เงินทองเลยเพราะไปรำไม่ได้มันยอกที่บั้นเอวเหมือนไฟดูดตั้งใจจะกินกาแฟสักแก้วแล้วก็จะไปหาเลยทีเดียว ไม่เป็นไรยังไม่ดึกกดเส้นเสียประเดี๋ยวเดียวกินยาเสียถ้วยเดียวอย่างมากครึ่งชั่วโมงหมอรับรองแม่ดาราจะสบายใจเฉิบนวดหล่อนอุทานไปนวดที่ร้านหมอเหรอคะคนออกเยอะแยะมันน่าเกลียด หมอแย้มนึกอย่างรวดเร็วก็แลเห็นทางป่านนี้อีหลิวได้เงินเลิศไปแล้วมันก็ไอ้บ้านนั่นแหละเหมาะ เงินมีไปบ้านฉันเถอะไม่เป็นไรเด็กๆมันคงอยู่หมอมีภรรยาหรือเปล่าคะเสียงหล่อนบอกชัดว่าหิวเงินและมากไปด้วยความยั่วยวนหมอก็นึกในใจว่าอีนี่คงเห็นกูแก่จะต้อนกูให้จมต้องย้อนรอยให้เจ็บๆแม่หนูเอ้ยฉันนี่อยู่เดียวเปลี่ยวเอกามานานปีแล้วแต่นั่นแหละคนแก่มีเงินก็เอาไว้ทำบุญที่บ้านนั้นไม่น่าเกลียดนะคะหมอคะรับรองหมอว่าหมอบอกให้หล่อนคอยตัวจะไปเอายาแล้วทั้งสองก็หลบคนไปยังที่ที่แม่สาวอยากจะถูกนวดและหมอเองก็อยากจะนวด หมอจุดตะเกียงเราชื่นใจที่อีลิ้วของแกทำให้บ้านสะอาดกองไม้ที่มันเหลาเกะกะไว้ไม่มีเศษทิ้งให้รกตาหมอเริ่มมีความสุขแล้วเริ่มผสมยาภายหลังที่จัดหมอนและเสื่อมาปูไว้เรียบร้อยแล้วเอาละวะทีนี้ก็เป็นกูที่มีความสุขอย่างยอดเยี่ยมเสียทีผิดนะก็เอาอีนี่เป็นเมียอย่างออกหน้าออกตาเสียเลย แม่สาวรำวงแต่งตัวสวยรอสีชมพูเสียทั้งชุดปากแดงแก้มแดงในตายวนยาเหลดีนักหล่อนนอนหงายลงบนเสื้อตามองหมออย่างรันจวน นวดเลยเหรอคะ นวดเสียก่อนก็ได้แล้วค่อยกินยาเอาทีหลังประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นรำจนต้องห้ามเสียซ้ำไปหมอว่ายังกระยิมใจเงินนวดเถอะค่ะในตาหล่อนเยิ้มจัดขึ้นทุกทีหมอเริ่มด้วยชั้นเชิงของหมอนวดแท้ๆคือคำตั้งแต่ปลายเท้าไปก่อนยังไม่ทันไรก็มีเสียงหัวเราะห้าวๆดังขึ้นข้างหลังหมอแทบจะดิ้นตายในบัดดลเมื่อเหลียวมาพบลุงยืนถือปืนลูกซองจังกาไอ้เสือลุง ไม่มีวันเสียละที่เราจะไม่พบกันลุงว่าเดี๋ยวนี้เราจะตกลงกันยังไงเล่าหมออีลิ้วเอ้ยตัวฉันเอ้ยหมอปลักปำเสียจนกระทั่งหมดค่าของคนแล้วเอาอะไรไถ่กันดีเล่าหมอ แม่ดาราลำวงลุกขึ้นนั่งหัวเราะ อย่ายิงกันเลยพี่ลุงแกจะตายโหงตายห่าอยู่แล้วทำยังไงดีละหมอ ฉันกราบฉันยอมสละหมด หมอเสียท่ายังหาประตูออกไม่ได้ ยอมสารพัด แม่ดารากระโดดไปปิดหน้าต่างเกือบทุกบานเหลือไว้ช่องหนึ่งปิดประตูหมดทุกบานเสียงลุงพึมพำ เผื่อปืนมันจะดังคนข้างนอกจะได้ยิน เขาลดปืนลงวางกับแคร่ หมอเล่นตลกกับริ้วจนมันเสียผู้เสียคนหมอวางยาให้มันเสียคนมีลูกกับหมอถึง2 คนหมอหลอกให้มันเซ็นใบมอบฉันทะหมอทำทุกอย่างที่จะผลาญเราเจตนาหมอมีอย่างเดียวเท่านั้นคือพยายามเป็นผัวแม่ฉันพยายามเป็นผัวน้องสาวฉันพยายามจะพลาผู้หญิงทุกคนที่เป็นเมียของฉันแต่หมอไม่ได้คิดเลยว่าเวรนี้มันสนองหมอก่ออะไรขึ้นหมอต้องได้รับการตอบแทนฉันสู้กับพวกนักเลงด้วยกันหมอปรักปรำว่าฉันไปปล้นเอาจนติดคุกจนได้บ้าหมอเก่งแต่เดี๋ยวนี้เราจะเอายังไงกันดี เขาดึงขวดเหล้าแบนๆออกจากกระเป๋าในขณะที่เขาดื่มหมอแย้มก็กลายเป็นนักวิ่งเร็วขึ้นมาแกพุ่งตัวออกไปจากที่นั่นราวกับธนูตรงไปที่หน้าต่างเสียงหัวเราะของลุงดังตามไป ฮ่าฮ่าฮ่าหมอไม่ชวนเมียฉันวิ่งตามไปด้วยหรอกเหรอ ดารารำวงหรือแม่สร้อยเมียลุงพงกหัวขึ้นดูอ้าปากทำท่าจะร้องแต่ลุงบอกว่า เฉยเถอะแกไม่ไปไหนหรอกนะ หมอปีนหน้าต่างแล้วเผ่นลงไปข้างล่างเสียงหมอร้องยังแหบโหยไม่ดังเท่าไหร่นักแล้วก็เงียบไปได้ยินเสียงคลอกคลอกแทนอะไรพี่เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ปล่อยริ้วมันไว้พวกตำรวจที่เฝ้าริ้วนั่นแหละจะเป็นพยานช่วยมันตลอดรอดฝั่งไม่มีใครทำอะไรได้หรอกเพราะริ้วอยู่ที่ไหนมีพยานทั้งนั้นเราไปกันเถอะอย่าทิ้งอะไรไว้เราจะกลับไปรำวงก็ได้ ดีกว่าอะไรอื่นหมดพี่เปิดไปก่อนอย่าไปที่คลองวานนะจะเดือดร้อน ทั้งสองดับตะเกียงแล้วลงจากเรือนผัวแยกไปทางหนึ่งเมียไปอีกทางหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นจึงมีคนไปพบหมอแย้มตายสนิทไม้ลวกที่หมอเห็นริ้วนั่งเสี้ยมปลายให้แหลมคมปักไว้เป็นทิวแถวเสียบร่างของแกปลุกไปหมดแกเป็นคนโดดลงมาหาเหล่าไม้ลวกเองจากหน้าต่างที่เขาเปิดไว้